ยางไม่มีใบ มีแต่ดอกเป็นเพราะอะไรครับ ช่างพรถามเข้ามาแล้วก็มีเพื่อนอีก 2-3 คนนะครับ ยางที่มีดอกเยอะนะครับ ติดดอกเยอะแสดงว่ายางของเรานะครับ ได้รับธาตุอาหารมีสารประกอบคาร์บอนเยอะครับ กลุ่มที่มีสารประกอบคาร์บอนก็คือพวกโพแทสเซียมนะครับโพแทสเซียม แคลเซียม โบรอน พวกนี้นะครับจะเป็นกลุ่มที่เป็นสารประกอบคาร์บอนนะครับ ซึ่งจะทำให้ต้นยางติดดอกออกผลได้เยอะนะครับ แล้วธาตุอาหารอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่สร้างใบนะครับ คือพวกกลุ่มที่ไนโตรเจนนะครับไนโตรเจน แมกนีเซียม สังกะสี เหล็กนะครับ พวกนี้นะครับจะสร้างใบนะครับ แสดงว่าต้นยางของเรานะครับได้รับธาตุอาหารที่มีสารประกอบคาร์บอนเยอะนะครับ ก็เลยทำให้มีดอกมีผลเยอะนะครับ ไม่ได้รับธาตุอาหารกลุ่มของไนโตรเจนนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยมีใบ อันนี้คือข้อมูลของมหาลัยเกษตรนะครับ ต้นพืชได้รับกลุ่มธาตุอาหารคาร์บอนเยอะ จะเป็นดอกเยอะนะครับ ถ้าได้รับกลุ่มธาตุอาหารไนโตรเจนเยอะจะเป็นใบเยอะนะครับ